ดีบ่ครับมาเฮ็ดกิจกรรมจิตอาสาเนี่ย
โอ้ยดีหลายค่ะเฮ็ดให้หมู่บ้านสะอาดแม่นค่ะ ดีหลายๆที่มีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
แม่นบ่
แม่นค่ะแม่นเดี๋ยวก็ไปเฮ็ดทุกหมู่บ้าน
มื้ออื่นไปบ้านคร้อเด้อครับ
ค่ะมื้ออื่นคือสิได้ไปบ้านคร้อจังว่าแหละเนาะค่ะเนาะ
<laughs> ได้อีหยังครับได้อีหยังครับ
เขาเรียกว่าบักส้มโอ
มันคือหน่วยน้อยคือบักนาวนะครับ
ส้มโอกระแดงตัวมันหล่นอยู่ข้างทาง
คนบ้านนอนลังกินไว้ซ้ำนี่เลยครับ
เอาอุดตู
<laughs> มาเฮ็ดหยังก่อครับ
จิตอาสาค่ะ
จิตอาสาทำความสะอาดหมู่บ้านเพิ่นเนาะ
ทำความสะอาดหมู่บ้าน
เนี่ย หมู่บ้านเจ้าบ่
จ้า
ไปเห็นไทยก็มาด้วยนี่ไหม
มาอยู่แล้วแต่ว่าเบิ่งดูว่าเฮ็ดจังไดมันก็จังซี่ตัว
เนี่ยมดแดงมดแดง
จิตอาสาเนาะ แต่ไหนสิหมู่บ้านนี่สะอาดเห็นบ่
ครับครับ
มันก็ต้องพึ่งพาจิตอาสา
ดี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 เป็นกิจกรรมเนาะ
กิจกรรม
ตำบลเฮาเนาะตำบลสีสุข
ตำบลสีสุขนี่แหละ
คาถาคาถา แล้วที่ไปบ้านโนนดูอยู่เด้อ
เอามื้อใดล่ะเหรอ
เดี๋ยวโอกาสหน้าพุ่นละ
ที่ได้เตรียมพร้อมไว้นะ
เตรียมน้ำเตรียมท่าไว้
ทุกอย่างละ
<laughs> อบต.ตุกับมาเนาะ
มาตัว
ไปทุกงานเลยเนาะเจ้าเนี่ยเนาะ
ไปทุกงานว่าตั้งแต่งานได้บ่ได้เฮ็ดเวียก
บ่ง่วงนอนเลยเมื่อคืนคือว่าจะไปไต่เขียดอยู่
บ่แม่ก็จะไปอีก
ได้หลายบ่เขียด
ได้โลกว่า
เจ้ากินเขียดกินกบอยู่ติเดี๋ยวนี้
กินทุกอย่างที่ขวางหน้า
ไม่
ที่มีชีวิตกิน
<laughs>
เอาจ้าโทรหาอยู่ โอ้ยโทรหาก็บ่ได้หิวน้ำแห้ง
พี่แอนหนูได้ลงยูทูบอีกแล้วอ่ะ
คนสวยมาเสิร์ฟนะ
พ่อและขาระวังสิกาแฟกับบ่กินเด้อค่ะคนสวยมาเสิร์ฟพะนอ
อ่า